ค่ะ จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับพระคาถาเงินล้านเนาะ ว่าทำไมถึงเชื่อมั่นและศรัทธามากๆนะคะ โดยส่วนตัวดอดดี้เองนะคะ สวดทุกวันนะ ใครจะบอกว่าเป็นคาถาแห่งความงมงาย ความอยากความโลภอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าตราบใดที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ก็คือยังต้องกินต้องใช้ต้องหาเงินนะคะ ก็คือ ที่มาที่ไปก็คือวันหนึ่งย้อนไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วฝันนะคะ ฝันว่าตัวเองนะสวดมนต์แล้วก็สวดวนไปวนมา ซึ่งพอตื่นมาเนี่ยจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ว่าเป็นบทสวดมนต์อะไรจำได้คำเดียวก็คือคำว่าโหม นะคะและประจวบเหมาะกับตอนนั้นอ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปานนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็หยิบหนังสือเล่มนั้นนะขึ้นมาดูเหมือนแบบเห็นผ่านๆตานะคะ ก็มาดูว่าอ๋อนี่คือพระคาถาเงินล้าน เราก็ จำ แต่ยังไม่ได้สวดจริงจังนะคะจนผ่านมาประมาณแบบ 4-5 ปีให้หลังก็คือติดขัดเรื่องการเงินมากๆนะคะ แบบเป็นหนี้เพราะว่าตอนนั้น คือทั้งบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเดือน อย่าเรียกว่าชนเดือนเลยค่ะไม่ชนนะคะก็เลย มาเริ่มศึกษา ประวัติหลวงพ่อฤาษีแล้วก็พระคาถาเงินล้านอย่างจริงจังนะคะในช่วง5 ปีก่อนหน้านี้ก็สวดทุกวัน ช่วงปีแรกยังไม่เท่าไหร่นะคะมาเห็นผลจริงๆประมาณ4 ปีที่แล้วนะคะก็คือดอดี้สวดเช้าตื่นลืมตาตื่นมาก็คือสวดเลย ไม่จำกัดว่าจะต้องกี่รอบเอาตามความสบายใจนะคะแล้วก็ก่อนนอนนี่คือพอจะหลับตาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ สวดเลยแล้วก็จะหลับไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะมันค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะคะจากที่แบบว่า เงินไม่พอใช้มันก็เริ่มแบบชนเดือนละ พอเริ่มชนเดือนก็เริ่มมีเก็บจากอะไรรู้ไหมเก็บจากเงินเหรียญ หยอดกระปุกอะ คุณเชื่อไหมว่าอันนั้นน่ะคือการพัฒนาที่เราเห็นได้ชัดว่าเงินเหรียญหยอดกระปุกเก็บได้แค่เดือนละ500อ่ะคือความภาคภูมิใจมากจากแต่ก่อนไม่เคยเก็บเงินได้อ่ะทีนี้พอเก็บเดือนละ500แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบเก็บเงินที่แบบหยอดกระปุกออมสินนะคะ ได้เรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่คุณต้องมีความสม่ำเสมอเพราะว่า ถ้าคุณไปที่วัดท่าซุงอ่ะ เขาจะบอกเลยว่าคุณต้องสวดพระคาถาเงินล้านต้องสวดทุกวันเน้นย้ำนะคะถ้าบูชาวัตถุมงคลนะคะที่วัดมานะท่านเน้นว่า ต้องสวด นะคะ คือถ้าเมื่อไหร่ไม่สวดเนี่ย <laughs> มัน เขารู้สึกว่ามันจะห่างๆจริงๆนะจนทุกวันนี้นะคะบอกเลยว่า เงินคล่องตัวแล้วก็เหลือกินเหลือใช้จริงๆใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะดอดดี้จะบอกคนที่มีปัญหาการเงินเสมอว่าก็ลองสวดดู นะคะลองดูนะคะ <laughs>